มาแล้วครับพี่น้องมากินนำกันครับผม นี่ครับผมตัวนี้ ป่นกบครับผม ขึ้นอ้ายไปไต่มาสี่ตัวครับผม ผมก็เลยป่นให้กินมื้อแลงเดี๋ยวไปใหม่ครับผมมื้อแลงเดี๋ยวไปไต่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีส้มผักครับผม แล้วก็มีบักเขือ ยอดผักเกษตรครับผม ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้องมาครับมากินข้าวนำกันเด้อ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสายล่าสายแดกอีกคือเก่ามื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนตกรินครับผม บ่ว่าตกรินตกหนักเลยครับเมื่อคืนนี้ไปไต่กบมาได้สี่ตัวครับพี่น้องฝนตกแรงครับผม บอกเลยว่าสุดยอดได้มามา ป่นครับผมป่นกบมื้อนี้ไปกินป่นกบนำกันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้พาชมบรรยากาศรอบๆบ้านสายล่าสายแดกกันครับผมเดี๋ยวพาไปชมครับผม อันนี้เป็นด้านหลังครับผม รกอยู่เด้อครับพี่น้อง มีกำแพงอ้อมอยู่ ฝั่งนี้เป็นด้านหลังครับผม ทางนี้สิเป็นฝั่งข้างครับผมจอดรถ รถหลายครับคันนี้รถอ้ายครับผมคันนี้รถผม ฝั่งนี้เป็นทางหน้าบ้านครับผม ทางหน้าบ้าน อื้อ นั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่อ้ายครับ เสื้อก็บ่ใส่ <laughs> ทางนี้สิเป็นทางหน้าบ้านครับผม หน้าบ้านก็กว้างอยู่เดะครับพู้นน่ะ อันนี้มันเป็นทางแดงทางหน้า หญ้าก็รกครับ เดี๋ยวซักมื้อผมสิตัดอยู่ครับ หญ้าก็ได้ อันนี้สิเป็นทางหน้าครับผม หน้าบ้าน เห็นบ่พี่น้อง นี่สิเป็นหน้าบ้าน ไปครับพี่น้อง เข้าไปกินข้าวนำกัน เดี๋ยวผมโยกมากินข้างนอก กินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับพี่น้อง มากินนำกันครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ ป่นกบครับผม ขึ้นอ้ายไปไต่มาสี่ตัวครับผม ผมก็เลยป่นให้กิน มื้อแลงเดี๋ยวไปใหม่ครับผม มื้อแลงเดี๋ยวไปไต่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีส้มผักครับผม แล้วก็มีบักเขือ ยอดผักเกษตรครับผม ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง มาครับมากินข้าวนำกันเด้อ นี่นะกินกับหลานสองคนครับผม อืม หลานก็นั่งนั่งกินยำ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 แซ่บบ่
เจ้า
แซ่บ <laughs> อันนี้สอง ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง ครับผม ปั่นยังไง
มีเยอะมีเยอะ ไอ้ เอาขึ้นมาจาก ไปไทยเลย เอา
ผักกระถินพี่น้อง ยอดครับ อยู่บ้านสองมื้อพี่น้องเอ้ยสิวขึ้น อืมสิวขึ้น ป่นกบครับ
อืมนมนม แล้วออกครับ
หลาน <laughs> หลานน้อยครับผม มาขอหน่อยพี่น้อง
เอาหนึ่ง
สุดยอดพี่น้อง ส้มผักพี่น้องเห็นไหม ครับ
อย่าไปอย่าออกเลย
ส้มผักพี่น้อง อยู่หลายอยู่ไอ้ เกาหลีหลายปีแล้วพี่น้อง อยากกินของบ้านเราอะมันแซ่บไหมครับผมบอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับกินของบ้านเราอะ แซ่บคัก เนี่ย
เอาจ้า
ฮะ
อืม
ไปจานไป ไป
เอาตามน้ำนะเอาตาจะไปกินข้าวปลาบอก
อืมไปกินข้าวปลา
ก็ก่อน
มาเลยครับกินของกันนะครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องกันนะครับ ใส่ร้านเด้อพี่น้องไม่ใส่ร้านเป็นมือกล้องให้มือกล้องก็มี กินข้าวนำกันเด้อครับผม
เรา เออเออ เอาเหรอ น้ำตื้นๆตรงขอลงน้ำเด้อ
น้ำไม่ซื้อ
อืมนี่ก่อน อุ้ยโอ้ มาพี่น้องมาสแตมป์กันเด้อ อืมอืมอืม เอาเอา เสียบบ่
อืม
เสียบบ่
แซ่บเนาะ